준비하고 나 맡은 일 충성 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 충성. Your kingdom come.
ยาโคบถูกเกลียดชังจากพี่ชายของเขา เพราะเขาขโมยสิทธิบุตรหัวปีของเอซาวพี่ชาย และการอวยพรของคุณพ่อ จึงต้องหลบหนีจากพี่ชายและเดินทางไปไกล ยาโคบหนีไปบ้านลุงที่บ้านอยู่ไกล ยาโคบวิตกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ พอตกกลางคืน ยาโคบเอาหินก้อนหนึ่งมาหนุนศีรษะแล้วนอนลงที่นั่น เขาฝันว่ามีบันไดอันหนึ่งตั้งขึ้นบนแผ่นดินโลก ยอดถึงฟ้าสวรรค์ ทูตทั้งหลายของพระเจ้ากำลังขึ้นลงอยู่บนนั้น และพระเจ้าทรงยืนอยู่บนบันไดนั้น ตรัสกับยาโคบว่า
ยาโคบเอ๋ย เราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะให้แผ่นดินซึ่งเจ้านอนอยู่นั้นแก่เจ้าและเชื้อสายของเจ้า และเราจะทำให้เชื้อสายของเจ้ามีจำนวนมากมายเหมือนผงคลีดิน และเราจะพิทักษ์รักษาเจ้าทุกที่ที่เจ้าไป และเราจะไม่ทอดทิ้งเจ้า
ยาโคบตื่นจากความฝันแล้วตกใจมาก มันเป็นความฝันที่น่าประหลาดใจมาก
พระเจ้าข้าขอบพระคุณพระเจ้า
พอตื่นนอน ยาโคบก็เอาก้อนหินซึ่งใช้หนุนศีรษะตั้งขึ้นเป็นเสาศักดิ์สิทธิ์ และขอบพระคุณพระเจ้า เขาเรียกสถานที่นั้นว่าเบธเอล ยาโคบขอบพระคุณพระเจ้า ในไม่ช้ายาโคบเดินทางถึงบ้านของลาบันผู้เป็นลุงของเขา ที่นั่นเขาได้เห็นราเชลลูกสาวของลุง แล้วตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น เขาจึงบอกกับลุงว่า
คุณลุงครับ ถ้าคุณลุงยกลาเซลลูกสาวคนเล็กของคุณลุงให้ผม ผมจะทำงานให้คุณลุงเป็นเวลา7 ปี
เมื่อผ่านไป7 ปี ยาโคบรู้สึกว่าช่วงเวลา7 ปีนั้นไม่นานเพราะเขารักราเชล ยาโคบบอกกับลาบันว่า
ตอนนี้ครบ7 ปีที่กำหนดไว้แล้ว ผมขอแต่งงานกับลาเซลเถอะ
แต่ลาบันลุงของเขาให้ยาโคบแต่งงานกับเลอาลูกสาวคนโตของเขาไม่ใช่ราเชล ลาบันบอกว่าไม่สามารถให้น้องสาวแต่งงานก่อนพี่สาวได้ และลาบันบอกกับยาโคบอีกว่า
ถ้าเจ้าทำงานให้ลุงอีก7 ปี ลุงจะให้เจ้าแต่งงานกับราเชล
ยาโคบรับใช้อย่างขยันตามคำพูดของลาบันลุงของเขา ยาโคบรับใช้อย่างขยันตามคำพูดของลาบันลุงของเขา พอผ่านไปอีก7 ปี ในที่สุดยาโคบก็ได้แต่งงานกับราเชลที่เขารัก ยาโคบแต่งงานกับราเชลและเลอา และมีลูกชายหลายคน เขาอาศัยอยู่ที่บ้านคุณลุง และตั้งใจทำงาน เลี้ยงแกะและวัวเป็นจำนวนมาก รวมถึงอูฐและสัตว์อื่นๆอีกมากมาย และมีทรัพย์สมบัติมากมายโดยการอวยพรจากพระเจ้า